ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับเฮียสวัสดีนะครับอ่าขอสอบถามเฮียนิดนึงครับเฮียชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกรณ์ครับ
ชื่อเฮียกรนะครับครับผม
ครับผม
ทีนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
สระบุรีนะครับ อ่า หลังนี้เราก็ติดตั้งกันที่สระบุรีนะครับอำเภอหนองแคนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆละแวกนี้ก็เรียนเชิญมาชมได้
ครับ
นะครับ
มีมีคนสนใจหลายหลายเจ้าที่มาชมครับครับ
หลายเจ้าที่มาชมแวะมาชมเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ไว้มาชมเรื่อยๆครับ
ตั้งแต่ตอนติดตั้ง
ตั้งแต่เริ่มติดตั้งเลย
อ๋อ มีหลายคนที่สนใจนะครับ แล้วก็อยากจะสอบถามกับเฮียที่อยู่หน้างานนิดนึง อ่า ตามที่ดูในคลิปวิดีโอหรือดูในรูปภาพ ทำไมถึงได้ตัดสินใจสั่งบ้านกับทีมงานโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยเราครับ
หนึ่งรูปลักษณ์
ครับ
สวยงามสองราคานี่เป็นอันดับที่แรกเลยราคาอันดับแรกๆเลย
อันดับที่แรกครับผม
แล้วก็
ครับ
ดูจาก ไลฟ์ที่ว่ามีจาก YouTube มีอะไร มีโรงงานแน่นอน
มีโรงงานแน่นอนครับผม
แน่นอน ลูกค้าได้ได้ได้ของแน่นอน
ครับ
ครับ
อันนี้ไว้ใจได้อ๋อ
ไว้ใจได้
อันนี้คือความเชื่อมั่นนะครับ ก็เลยถึงได้สั่ง พอสั่งแล้วเสร็จแล้วทีนี้ถึงขั้นตอนที่เรามาติดตั้งกับที่เราดูใน YouTube หรือว่าในภาพเป็นยังไงบ้างครับเฮียบ้านจริง
เหมือน เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยนะครับ
บางทีอาจจะสวยกว่าด้วย
<laughs> บางทีอาจจะสวยกว่าด้วยอ่าหรืออาจจะใหญ่กว่าด้วยครับ
อันนี้พูดจริงๆนะครับมาดูดูจากรูปลักษณ์แล้วในรูป ไม่ค่อยที่จะใหญ่เท่านี้ แต่พอเสร็จบ้านเสร็จแล้วโอ้ดู
อ่า ดูใหญ่มาก
โอโถง
กองท้วงมากครับผม ก็คือคุ้มค่ากับราคาครับ
คุ้มค่าครับ คุ้มค่าคุ้มค่ากับราคาเลยครับ
อ่าสอบถามตรงๆก็คือพอใจไหมครับผม
พอใจมากครับพอใจมาก
พอใจมาก โอเค ขอบคุณนะเฮียมากครับขอบคุณมาก
ครับครับผม
หวังว่ามีโอกาสจะได้มาส่งและติดตั้งลูกค้าแนะนำลูกค้าที่นี่
แนะนำลูกค้า เราจะแนะนำลูกค้าอีกครับ
ได้ครับผมคาดคาดว่าจะมีมีมาอีก
ครับครับครับ ถ้าเราจะมีมาอีกครับ
มีมาอีกนะครับ โอเค
ครับครับ
เดี๋ยวผมจะพาชมโดยรอบตัวบ้านและอธิบายให้ฟังนะครับ อ่า นี่ก็ขอบคุณนะครับเฮียกรมากนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ ก็คือวันนี้เราก็อ่าเหลือเก็บงานนะครับ อีกนิดเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงขั้นที่จะจบงานนะครับ เก็บรายละเอียด ก็ บ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาด อ่าความกว้างนะครับ ที่เราเห็นด้านหน้าก็คือ สิบเอ็ด เมตรนะครับ ก็มี สาม ห้องนอนนะครับ ตามปกตินะครับ แต่หลังนี้เฮียกรสั่งเป็น สอง ห้องนอนใหญ่นะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องอ่ายาว เจ็ด เมตรนะครับสามคูณเจ็ด เมตร ฝั่งขวามือผมก็จะเป็นนะครับ อ่าฝั่งขวามือผมจะเป็นห้องสามคูณ เจ็ดกับสามคูณ สามนะครับ ก็คือสามห้องนอนนะครับ พูดง่ายๆตรงๆ หลังนี้ก็คือสามห้องนอนนะครับ แล้วก็ ต่อเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นระเบียงด้านหลังนะครับที่มีเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็มีห้องน้ำนะครับแล้วก็มีระเบียงม้านั่งนะครับอันนี้ก็เพิ่มเติมนะครับส่วนเรื่องราคาและรายละเอียดนะครับเดี๋ยวอาจจะแจ้งรายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับหรือใครต้องการสอบถามโดยตรงก็คือที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมโดยรอบแป๊บหนึ่งนะครับด้านข้างนะครับเพราะว่ารู้สึกจะมืดแล้วนะครับ ส่วนที่ต่อลึกออกไปด้านหลังนะครับทั้งหมดของตัวบ้านก็คืออ่าเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับต่อไปด้านหลังก็คือสามเมตรห้าสิบนะครับความกว้างก็เต็มตัวหน้าบ้านนะครับก็คือสิบเอ็ดเมตรนะครับนี่คือรูปลักษณะของขนาดและตัวบ้านนะครับทีนี้เดี๋ยวจะพา ชมด้านบนกันนะครับ ที่เพิ่มเติมนะครับก็คือมุงบันไดนะครับสั่งเพิ่มอีกห้องหนึ่งก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่เฮียสั่งเพิ่มนะครับ อ่าแล้วก็จะมีแท่นพักตามปกตินะครับที่ทำให้ สีตรงนี้ก็เพิ่งทาใหม่ๆนะครับเราอาจจะ ขึ้นไปชมกันไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือส่วนของหน้าบ้านก็คือประตูนะครับบานเลื่อนตามปกติที่เห็นก็คือเป็น แผงประตูนะครับไม้ประดู่ นะครับเป็นบานสไลด์ ฝั่งด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นห้องนอนสามคูณห้าเมตร นะครับเราก็ติดระบบไฟ ได้เรียบร้อยนะครับ หลังคาคุมจะคุมอีกหนึ่งห้องก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยเสาที่เพิ่มเติมให้นะครับ นี่คือด้านหน้าที่เราเห็นนะครับ ส่วนด้านข้างและด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินอ้อมไปชมอีก หลังนี้จะครบนะครับเบ็ดเสร็จเลยนะครับก็คือมีทั้ง ห้องน้ำนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวเพิ่มเติมแล้วก็มีม้านั่งด้วยนะครับ รวมทั้งหมดนะครับราคาณตอนนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทก็คือ พร้อมทั้งมุงบันไดหน้าบ้านนะครับอีกห้องหนึ่งแล้วก็ ม้านั่งด้านหลังเคาน์เตอร์ครัวนะครับห้องน้ำส่วนห้องน้ำก็คือไม่ได้รวมสุขภัณฑ์และกระเบื้องนะครับ ส่วนค่าส่งก็คือคิดตามระยะทางนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรละ เก้าพัน บาท นี่คือด้านหลังนะครับที่ต่อเพิ่มเติม ก็จะมีมานั่งนะครับ แล้วก็มีบันไดด้านล่างนะครับ เพื่อที่อยากจะอ่าขึ้นจากด้านหลังบ้านนะครับ ตัวนี้ก็คือ ต่อไปก็ปิดเป็นห้องด้านล่างได้นะครับ ขึ้นจากด้านล่างในบ้านนะครับ อ่าขึ้นมาบนบ้านแล้วนะครับ ตัวนี้เราเริ่มเริ่มดูจากด้านในของตัวบ้านก่อนนะครับตอนนี้ก็คือ จะเป็นห้องโถงนะครับ ก็คือห้าคูณห้าเมตรนะครับ ก็จะมีแผงประตูไม้ประดู่โชว์ด้านหน้า ฝั่งขวามือผมก็จะเป็นฝั่งห้องนอน สามคูณห้าเมตรนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องสองห้องนอนนะครับ ก็คือห้อง สามคูณ สามจุดหกศูนย์ เมตรทั้งสองห้องนะครับ นี่ที่เราเห็นกันนะครับ ก็คือเป็นเคาน์เตอร์ไม้นะครับ ที่ทำไว้ให้ นะครับ บนบ้าน ก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสองคูณ สองจุดสี่ศูนย์ เมตรนะครับ แต่ไม่ได้รวมสุขภัณฑ์นะครับ บันไดแล้วก็ทำมี ที่กั้นนะครับ แผงกั้นบันไดนะครับ เปิดประตูออกมาด้านนอกนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นระเบียง นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นระเบียงมานั่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงาม ราคารวมทั้งหมดนะครับ ของหลังนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ได้บ้านหลังขนาดใหญ่นะครับ แต่ราคาไม่ถึงล้าน นะครับ ท่านใดนะครับ เรียนเชิญสอบถามหรือแอดมาโดยตรงนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ID Line ก็เบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม